สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง rabby tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง ในวันที่รักผลิบาน EP 17-19 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ พระเอกไม่ได้กลับมาหานางเอกเมื่อคืน แต่เขามาหาเธอในตอนเช้า นางเอกตื่นมาเจอพระเอกเป็นคนแรก เธอดีใจเป็นอย่างมาก ก่อนจะได้รับสายจากน้องสาวว่า แม่โมโหที่เธอไม่กลับบ้านเมื่อคืน เลยกำลังทะเลาะกับน้องชายนางเอกอยู่ วันนี้เพื่อนของนางเอกกลับมาหนานผิงพอดี นางเอกหวังใช้เพื่อนดับอารมณ์ร้อนแม่ เลยให้เพื่อนของเธอไปเอาอกเอาใจแม่ให้หน่อย เพื่อนถามนางเอกทำไมเมื่อคืนเธอไม่ยอมกลับบ้าน นางเอกตอบว่า ไว้ค่อยเล่าให้ฟัง ก่อนที่นางเอกจะกลับ พระเอกพยายามใส่ขาเทียมให้เธอ ตอนแรกนางเอกต่อต้าน เพราะเธอไม่กล้าให้ใครเห็นขาของเธอจริงๆ แต่พระเอกก็บังคับจนความกลัวของนางเอกหายไป นางเอกจูบเขาเป็นรางวัลตอบแทน จากนั้นพระเอกมาส่งนางเอกที่ร้านไก่พะโล้ ได้ยินเสียงแม่โวยวายมาแต่ไกล พร้อมกับเพื่อนนางเอกเป็นคนไกล่เกลี่ย ส่วนน้องชายกับน้องสาวนั้น พากันหน้าหงอย เหมือนคนหมดอาลัยตายอยาก นางเอกตั้งสติก่อนจะออกไปเชิญหน้ากับทุกคน พยายามยิ้มแย้ม กระโดดกอดเพื่อนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม่ไม่ได้ดุด่าอะไรนางเอก เพียงแต่ทำหน้าบึ้งตึง วันนี้ยิ้มไม่ออกจริงๆ น้องสาวกับน้องชายคาดโทษนางเอก นางเอกบอกว่า เดี๋ยวปีนี้จะให้อั่งเปาเยอะๆก็แล้วกัน แน่นอนว่าไม่มีใครอยากได้ ไม่คุ้มกับการถูกปลุกมาด่าแต่เช้า นางเอกกับเพื่อนมาร้านกาแฟ เพื่อนบอกนางเอกว่า ปีนี้ไม่ได้ฉลองปีใหม่ด้วย เพราะเธอต้องไปเยี่ยมครอบครัวชุยเกอ เพื่อนขอบคุณนางเอกที่เป็นแม่สื่อให้ นางเอกถามเพื่อนว่า ครั้งนี้เอาจริงแล้วใช่ไหม เพื่อนตอบว่าใช่ ชุยเกอเขาดีกับเธอจริงๆ เธอไม่รู้หรอกว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่ชีวิตก็ต้องใช้กันไป อย่างน้อยตอนนี้ก็มีที่ยึดเหนี่ยวหัวใจ นางเอกดีใจกับเพื่อนจนน้ำตาไหล เพื่อนถามแล้วนางเอกล่ะ จะเอายังไงต่อ นางเอกบอกว่า ตอนนี้เธออยากให้ความรักกับอาชีพไปด้วยกันได้ ช่วงนี้ก็เลยคุยกับหัวหน้าเก่าของเรา ที่อยู่ที่นี่เกี่ยวกับการเปิดกิจการเทคโนโลยีทางการแพทย์ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ก็อยากมองอนาคตไว้ เพื่อนนางเอกบอกว่าดี ช่วงนี้นางเอกมาช่วยพระเอกดูแลบ้าน คุณย่าเห็นนางเอกจนชินตา หนุ่มสาวคู่นี้นับว่าหวานมากในสายตาเธอ จากนั้นพระเอกก็มาส่งนางเอกที่บ้าน แต่นางเอกไม่ยอมลงจากรถสักที เธอเอาแต่งองแง หาเรื่องให้เขาจุ๊บ วันนี้แม่นางเอกไม่อยู่บ้านไปบ้านนาอู น้องชายนางเอกจึงเป็นคนออกมาบอกให้ทั้งสองคนแยกจากกันได้แล้ว ทั้งยังชวนพระเอกเข้าบ้าน พระเอกทำตัวไม่ถูกเมื่อต้องเข้ามาอยู่ในบ้านนางเอก น้องชายของนางเอกถามพระเอกว่า เขียนอักษรเป็นไหม เขาอยากให้พระเอก เขียนคำมงคลให้หน่อย พระเอกบอกว่าได้ ดังนั้นเมื่อแม่นางเอกกลับมา เลยเห็นว่ารถของพระเอกจอดอยู่หน้าบ้าน แม่หลบหน้าหลบตาพระเอก เดินวกเข้าไปในห้องครัว นางเอกบอกพระเอกว่าไม่เป็นไร จากนั้นเดินไปดูแม่ แม่บ่นนางเอกว่า จะพามาบ้านทำไมไม่บอกกันก่อน นางเอกตอบแม่ว่าเธอไม่ได้คิดไว้แต่แรก แม่กลัวว่าวันหนึ่งนางเอกจะทำให้พระเอกเสียใจขึ้นมา แล้วจะมองหน้ากันไม่ติด พระเอกเดินเข้าไปทักทายแม่นางเอก ขอโทษที่มาโดยไม่บอกกล่าว แม่นางเอกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ บอกว่าไม่เป็นไร มีแต่คนที่บ้านเธอนี่แหละ ไม่ยอมเลี้ยงข้าวพระเอกสักมื้อ นางเอกค้นพบว่า แม่ของเธอกับพระเอก พูดคุยกันถูกคอเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่วันนั้น พระเอกก็มาเป็นพ่อครัวประจำให้บ้านนางเอกบ่อยๆ วันนี้นอกจากจะเป็นวันมงคลแล้ว ยังเป็นวันเกิดของนางเอกด้วย ทุกคนมาฉลองกันที่บ้านนางเอก ก่อนเป่าเค้กนางเอกอธิษฐาน ให้คนในครอบครัวคนที่เธอรัก การงานรุ่งเรือง ทำอะไรก็ราบรื่น แต่ฉลองกันไปได้นิดเดียว พระเอกก็มีสายด่วนออกมาจากที่ทำงาน เขาจำต้องขอตัว พระเอกยุ่งมากกว่าใคร เช้าวันต่อมา นางเอกถึงได้รู้ว่า มีอุบัติเหตุใหญ่ คนตาย 7-8 คน จากการที่เพื่อนบ้านมาเมาให้เธอฟัง นางเอกเป็นห่วงพระเอกไม่น้อย ข้าวดีๆสักมื้อเขายังแทบไม่ได้กินเลย นางเอกบอกแม่ว่า เธออยากไปดูสถานการณ์ น้องชายกลับพูดขึ้นมาว่าจะไปเอง แม่เลยห้ามนางเอกไว้ให้น้องชายไปแทน พระเอกกำลังจะขับรถไปสถานที่จัดงานศพ เจอน้องชายนางเอกพอดี น้องชายนางเอกถามด้วยความเป็นห่วงว่า เป็นยังไงบ้าง พระเอกตอบว่า ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ให้เขากลับไปก่อน ไว้ต้องการอาสาสมัครเมื่อไหร่ จะเรียกน้องชายนางเอก น้องชายนางเอกตอบว่าได้ งานยังไม่เสร็จพระเอกออกมาพักกลางคัน ร่างกายของเขาล้าจนแทบลุกเดินไม่ไหว อุบัติเหตุครั้งนี้ใหญ่มากในรอบหลายปีของเมืองเรา เป็นภาพติดตาพระเอก นางเอกมาหาพระเอก เอาชาคลายเครียดมาให้เขาดื่ม พระเอกขอบคุณเธอ นางเอกรู้ว่าพระเอกต้องเหนื่อยมากแน่ๆ เพราะเขาไม่ได้พักเลย พระเอกบอกว่าไม่เป็นไร นางเอกจึงพูดขึ้นมา ใกล้วาเลนไทน์แล้ว เดี๋ยวเธอจะพาเขาไปคลายเครียดก็แล้วกัน ทั้งสองนั่งกอดกันในห้องพัก วันต่อมาเป็นวันวาเลนไทน์ พระเอกกับนางเอกนัดเจอกันที่คอนโดของเขา ก่อนที่นางเอกจะมา พระเอกได้รับสายจากแผนกประสาทโรงพยาบาลประจำมณฑล สีหน้าของเขาเครียดไม่น้อย จนเมื่อนางเอกมา พร้อมดอกไม้ในมือ ทั้งสองนั่งพูดคุยกัน พระเอกก็ได้บอกนางเอก ว่าโรงพยาบาลที่รักษาเพื่อนคุณย่า โทรมา เขาจำเป็นต้องไป นางเอกถามพระเอกว่าเธอไปเป็นเพื่อนเขาดีไหม พระเอกบอกว่าไม่ต้อง เพื่อนคุณย่าไม่อยากให้ใครรู้ เราต้องเคารพเธอ นางเอกกุมมือพระเอกบอกลาเขา เธอกลับบ้านไปพร้อมกับของขวัญในมือที่พระเอกมอบให้ เมื่อแกะออกมาดูระหว่างทาง มันคือตุ๊กตาดินเผามนุษย์ต้นไม้ เหมือนกับอันที่เธอเคยทำแตก นางเอกนึกถึงคำพูดที่พระเอกบอกเธอ ว่านับตั้งแต่พบกับเธอ เขามีความกลัวขึ้นมาเยอะแยะ อย่างหนึ่งที่เขากลัวก็คือ กลัวว่าตัวเองจะแก่เฒ่าอย่างโดดเดี่ยว นางเอกมองไปที่คอนโดของพระเอก ก่อนจะกลับไปหาเขาอีกครั้ง เธอเหวี่ยงผ้าพันคอทิ้ง จากนั้นจูงมือพระเอกเข้าไปในห้องนอน ครั้งนี้เธอไม่กลัวเหมือนครั้งที่แล้ว ปล่อยให้เขาถอดขาเทียมออกอย่างง่ายดาย เช้าวันต่อมาพระเอกจึงค่อยไปพบเพื่อนคุณย่า พระเอกถามหมอว่าเพื่อนคุณย่าเป็นยังไงบ้าง หมอบอกว่าอาการยังไม่นิ่ง ต้องตรวจอีกหลายอย่าง สังเกตการ 24 ชั่วโมง เม่นคนที่เคยมีเรื่องกับพระเอก ก็มาที่โรงพยาบาลเหมือนกัน เพราะแม่ของเขาป่วยด้วยโรคหัวใจ อารมณ์ของเขาฉุนเฉียว ถึงขนาดทำร้ายหมอเพื่อให้หมอยื้อชีวิตของแม่เขาให้ได้ พระเอกเป็นคนมาห้ามเม่น เม่นขอร้องพระเอก เมื่อไม่นานมานี้ พ่อของเขาเพิ่งเสียไป เขาจะเสียแม่ไปอีกคนไม่ได้ ยังไงก็ตาม แม่ของเขาต้องรอด เม่นเล่าให้พระเอกฟังว่า เขากำลังจะพาแม่ขึ้นเครื่องบินไปเที่ยว อาการโรคหัวใจดันกำเริบซะก่อน นี่เป็นสิ่งที่แม่ใฝ่ฝันว่าอยากไปเที่ยว พระเอกบอกเม่นว่า โรงพยาบาลยังไม่ยอมแพ้เรื่องการรักษา ก็อย่าเพิ่งเศร้าไปก่อนเลย เม่นบอกว่าเขากลัว พระเอกตบไหล่อีกฝ่ายให้กำลังใจ อยากร้องไห้เท่าไหร่ก็ร้องออกมา จากนั้นพระเอกก็โทรหานางเอก นางเอกถามเขาว่าเป็นยังไงบ้าง กินข้าวหรือยัง จากนั้นก็บอกว่า เธอกับน้องชาย ผลัดเวรกันไปดูแลคุณย่าทุกวันแทนเขา พระเอกบอกนางเอกว่าเขาคิดถึงเธอมาก นางเอกตอบกลับว่าเธอเองก็เหมือนกัน นางเอกถามถึงอาการเพื่อนคุณย่า พระเอกส่ายหัว นางเอกเข้าใจในทันที หลังวางสายจากพระเอก นางเอกก็ได้รับสายจากเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องคุณย่าพระเอก นางเอกรีบบึ่งไปทันที คุณย่าของพระเอกมาบ้านพักคนชรา ที่นี่สภาพแวดล้อมคล้ายกับบ้านเพื่อนย่า ทำให้คุณย่าคลายความคิดถึงต่อเพื่อนได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่มีอะไรสามารถมาแทนที่เพื่อนได้หรอก ไม่นานจากนั้นก็มีสายเข้ามาหาคุณย่า แจ้งว่าเพื่อนของคุณย่าสมองตาย คุณย่าหันมาถามนางเอก สมองตายหมายความว่ายังไง นางเอกทำใจร้องไห้และเล่าให้คุณย่าฟังว่า เพื่อนคุณย่าอาจจะไม่กลับมาแล้ว คุณย่าถึงได้ยอมเปิดจดหมายที่เพื่อนให้ไว้ทั้งน้ำตา เป็นข้อความอำลาจากเพื่อน พระเอกเป็นญาติจัดงานศพของเพื่อนคุณย่า คุณย่ากลับมาบ้านเพื่อน รำลึกถึงสิ่งต่างๆที่เคยทำด้วยกัน นางเอกกับแม่ก็ตามมาที่บ้านของเพื่อนคุณย่าเช่นเดียวกัน แม่ของเม่นนั้นปลอดภัยดีหลังจากผ่าตัด เขาถึงกับถอนหายใจออกมา เหมือนปลดความกังวลทั้งหมดทิ้ง พระเอกอยู่ช่วยจัดงานศพของเพื่อนคุณย่าจนเสร็จสิ้น ในตอนที่เขากำลังจะไปจากโรงพยาบาล มีผู้ชายคนหนึ่งมาขอคุยกับพระเอก ผู้ชายคนนั้นรู้ว่าพระเอกเป็นคนดูแลห้องจัดงานศพ เขาถามพระเอกว่า ระหว่างเผาขาของเขาข้างหนึ่งกับเผาเขาไปเลยทั้งตัว อันไหนแพงกว่ากัน พระเอกถามเขาว่าต้องตัดขาทิ้งหรอ เขาตอบว่าใช่ เขาเป็นมะเร็งกระดูก ถ้าไม่ตัดทิ้งก็ต้องตาย พระเอกพูดกับเขาว่าสภาพจิตใจของเขาก็ยังดีอยู่นะ เขาตอบว่าใครๆก็พูดแบบนี้ บอกว่ายังหนุ่ม เงินทองไม่ขาด รักษาชีวิตไว้ได้ ขาดขาไปข้างเดียวก็ไม่เป็นไร พระเอกบอกเขาว่าคนพวกนั้นพูดไม่ถูกต้อง 100% มันต้องมีผลกระทบบ้าง แต่เขารู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอไม่มีขาข้างหนึ่ง ใช้ชีวิตมาตั้งหลายปี ถึงจะเข้าใจในชีวิต ตอนนี้เธอมีชีวิตอย่างดี ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขาพิการไม่ส่งผลกระทบกับเธอ เธอมองโลกในแง่ดี ผู้ชายคนนั้นบอกว่าชีวิตของผู้หญิงคนนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเขา เขาอยากรู้ราคาตามตรง พระเอกไม่ชอบใจที่เขาพูดถึงแต่เรื่องเงิน ผู้ชายคนนั้นบอกว่าไม่แน่ เขาอาจจะเลือกสะพานสักที่หนึ่ง แล้วกระโดดลงมา พระเอกตอบเขา ทำแบบนั้นภาครัฐจะวุ่นวาย สะพานที่เลือกก็ต้องดูให้ดีด้วย แม่น้ำด้านล่างสะพาน ไม่รู้จะพัดพาร่างไปที่ไหน ผู้ชายคนนั้นบอกว่าพระเอกตลก พระเอกได้แต่ปลอบใจเขา ชีวิตของคนเรา บางช่วงมันก็ต้องลำบากบ้าง แต่เราก็ต้องสู้และใช้ชีวิตให้ดี เร็วๆนี้นางเอกจะกลับเซี่ยงไฮ้ไปทำงาน เธอลำบากใจไม่น้อยที่ต้องแยกจากพระเอก แม่บ่นนางเอกเรื่องที่เธอจะไป วันต่อมานางเอกเลยมาพูดคุยกับคุณย่า บอกคุณย่าเรื่องที่เธอจะกลับเซี่ยงไฮ้ เธอทิ้งที่นั่นไม่ได้จริงๆ มีธุรกิจของเธอ อาชีพการงานตั้งหลายปี แล้วก็เพื่อนด้วย คุณย่าบอกว่าไม่เป็นไร ยุคสมัยเปลี่ยนไป ผู้หญิงไขว่คว้าการงานเป็นเรื่องปกติ คุณย่าได้แต่ขอความมั่นใจจากนางเอก ถามเธอว่าคบกับพระเอก เคยคิดถึงเรื่องแต่งงานไหม นางเอกตอบว่า แรกๆเธอคิดว่ามันจะเรียบง่าย แต่ตอนนี้อนาคตของเธอจะต้องมีพระเอกอยู่อย่างแน่นอน คุณย่าสอนนางเอกหลายอย่าง เรื่องการใช้ชีวิตความรัก การแต่งงานก็คือรสชาติชีวิต อาจจะอยู่ด้วยกันอย่างสุขสม หรือบางคู่ก็อาจจะหย่าร้าง แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์ชีวิตที่แลกมาอย่างคุ้มค่า ผ่านไปหลายวัน ในที่สุดพระเอกก็กลับมา เขาล้มตัวลงนอนบนโซฟา ทันทีที่กลับถึงคอนโด ทางด้านนางเอก จู่ๆชุยเกอก็มาที่บ้านเธอ เธอถามเขาว่ามีธุระอะไร ชุยเกอหยิบแหวนแต่งงานออกมาถามนางเอกว่า แบบนี้เพื่อนของเธอจะชอบหรือเปล่า นางเอกเห็นลักษณะแหวน รูปลักษณ์ของมันเชยมาก แต่เธออาจตัดสินใจแทนเพื่อนไม่ได้ ชุยเกอแสดงความกังวลออกมาอย่างเห็นได้ชัด เขากลัวว่าเพื่อนนางเอกจะไม่อยากแต่งงานกับเขา นางเอกให้คำแนะนำตามความรู้สึกของผู้หญิงหลายอย่าง ชุยเกอบอกว่าเขาเข้าใจแล้ว หากเขาได้แต่งงานกับเพื่อนของเธอ เขาจะดูแลเพื่อนของเธออย่างดีที่สุดแน่นอน วันต่อมานางเอกก็มาเจอพระเอก เขาปั่นจักรยานมาหาเธอ นางเอกวิ่งเข้าไปกอดเขาด้วยความคิดถึง พระเอกจูบนางเอก จากนั้นทั้งสองก็ไปหาข้าวเช้าทาน พระเอกยังนัดนางเอกที่คอนโดในคืนนี้ ระหว่างที่นางเอกอาบน้ำ เธอนึกถึงคำพูดที่เธอถามชุยเกอก่อนหน้านี้ เขาคิดเห็นยังไงกับรักทางไกล ชุยเกอตอบว่า หากแต่งงานก็ต้องทำใจ แต่ถ้าเลือกได้ เขาคงไม่ยอม เขาไม่ใช่เด็กๆแล้ว รู้ดีว่าเวลาและระยะทางทำให้ความรักลดลง เขาไม่อยากเดิมพันกับนิสัยของมนุษย์ เขาอยากกินข้าวกับคนที่เขารักทั้ง3มื้อ นอนร่วมเตียงเดียวกัน ความรักในวีแชทในโทรศัพท์ ยังไงสำหรับผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ มันไม่มีความหมายอะไรเลย คืนนี้นางเอกมาหาพระเอกที่คอนโด เธอคิดคำถามมากมายที่จะบอกกับเขา ว่าเธอต้องกลับเซี่ยงไฮ้ นางเอกรู้สึกกังวลไปหมด แต่ทันทีที่ขึ้นไปถึงห้อง ยังไม่ทันจะได้พูดอะไร พระเอกก็ลากเธอไปที่เตียงก่อน จากนั้นทั้งสองค่อยคุยเรื่องซีเรียสกัน พระเอกบอกนางเอก เขาไม่อยากให้เธอหายไปไหน นางเอกเองก็บอก เธอเองก็เหมือนกัน สุดท้ายนางเอกยังคงไม่ได้บอกพระเอกเรื่องที่เธอจะไปเซี่ยงไฮ้อยู่ดี เช้าวันต่อมาพระเอกเป็นคนตื่นก่อน เขาเดินมาหาน้ำดื่มในตู้เย็น พบว่าคุณย่านั่งอยู่ตรงโซฟากลางห้อง จ้องมองมาที่เขา บนโต๊ะใกล้กัน มีเสื้อผ้าที่พวกเขาถอดเรี่ยราดเมื่อคืน ถูกคุณย่าพับไว้เป็นอย่างดี ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 17-19 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า